Hi Hi สวัสดีนะคะ เรามาต่อกันที่เสาชิงช้านะคะ มาถ่ายรูปบริเวณตรงนี้ และจะเข้าไปไหว้พระนะคะ แว่นเก๋ไปนี่ค่ะ ไป
กลับบ้าน
ไหว้พระกันต่อจ้า
ได้นะคะรายได้บำรุงพระอารามค่ะ
โอ๊ย อันนี้คือวัดสุทัศนเทพวรารามราชวรวิหารนะคะ มหาวิหาร โอ้โห ชื่อยาวมากนะคะทุกคน มีประวัติอันยาวนานนะคะ แล้วก็สวยมากๆเลย สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะทุกคน สวยสะอาดสงบนะคะ ผู้คนเยอะเหมือนเดิม เราก็มาจะพาไปชมด้านในนะคะว่างดงามขนาดไหน เดินสายทำบุญกันค่ะ ว้าว เคยมาเที่ยวนานมากแล้วนะคะ ขออนุญาตนะคะตาหยี ว้าว สวยมากทุกคน องค์ด้านในคืองามมาก สุด เราลืมไม้เซลฟี่นะคะผู้คนเยอะแยะมากมาย
คนเยอะปะขึ้นปะ
คนเยอะมากนะคะถอดรองเท้าด้านล่าง ด้านบนก็จะเป็นแบบว่าที่กราบไหว้นะคะ ด้านรอบนะคะก็จะมีหลายสิ่ง ว้าวสวยมากๆเลยนะคะ ดูสะอาดงามตา เราจะขึ้นไปด้านบนกันนะคะ ไปไหว้พระด้านบนกันค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ มาค่ะ เก็บภาพบรรยากาศ ต้องขออภัยด้วยนะคะ บรรยากาศอาจจะแบบว่า เห็นได้ไม่ค่อยชัดแต่อยากจะบอกว่าสวยมากๆ นี่เลย เห็นไหมคะด้านหลัง งามมากค่ะ